สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กลับมาพบกับครูโบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ใน EP ที่ 2 ในส่วนของภาษาอังกฤษสำหรับใช้ในที่ทำงานมีใครมีความจำเป็นที่จะต้องใช้ภาษาอังกฤษในที่ทำงานบ้างคะ รู้สึกว่าแบบเฮ้ยอยากเพิ่มเงินเดือน อยากมีรายได้เพิ่มขึ้น อยากได้โอกาสดีๆในที่ทำงาน แต่ติดตรงที่ภาษาอังกฤษไม่ได้เนี่ย เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูประโยคดีๆ ที่จะเอาไว้ใช้ในภาษาอังกฤษกันนะคะเพื่อนๆมีปมมีความรู้สึกอะไรที่เราแบบไม่ได้ภาษาอังกฤษ อยากจะเก่งภาษาอังกฤษเพิ่มขึ้นในที่ทำงานแต่เบสิกเองก็ยังไม่ได้ มีใครเป็นแบบนั้นบ้างคะโอกาสในหน้าที่การงานดีๆ รออยู่ถูกไหมเราพลาดโอกาสดีๆในการดีลธุรกิจหรือในที่ทำงานไปค่อนข้างเยอะเลย เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันวลีต่างๆที่ใช้บ่อยในที่ประชุมวันนี้ครูโบจะเป็นออกซีรีส์ในเรื่องของคอร์สภาษาอังกฤษสำหรับใช้ในที่ทำงานนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า เอ๊ะ มีอะไรบ้างที่จะช่วยให้เพื่อนๆเก่งภาษาอังกฤษเพิ่มยิ่งขึ้นใครรู้สึกมีความกลัวในภาษาอังกฤษบ้างเล่าให้ฟังหน่อย ใครกลัวภาษาอังกฤษในที่ทำงานบ้าง ปัญหาหลักๆที่เพื่อนเจอในภาษาอังกฤษสำหรับใช้ในที่ทำงาน มีข้อกังวลอะไร เล่าให้ครูโบฟังหน่อยนอกเหนือเราจะไปเสริมพลังงาน positive หรือพลังงานบวกไปด้วยกันด้วยคำพูดที่ว่า I can do it I believe in myself วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูซีรีส์นี้กันว่าครูโบจะมาช่วยเพื่อนๆแก้ไขปัญหาอะไรในภาษาอังกฤษในเชิงใช้ในที่ทำงานบ้างเนาะอย่างที่บอกว่าที่นี่เราก็ได้ช่วยคลาสเป็น private coaching เพื่อนๆเยอะเลยเนาะสำหรับเจ้าของธุรกิจอันนั้นก็จะเป็น private coaching ไปเลยที่สอนแบบจับมือทำเพราะฉะนั้นวันนี้เราไปดูกันดีกว่าว่าวลีบ่อยๆที่ใช้ในที่ทำงานมีอะไรกันบ้างโอเควลีที่ใช้บ่อยในการประชุมเราไปดูกันเลยดีกว่าว่ามีคำว่าอะไรใครรู้จักคำไหนบ้างในที่ทำงานที่ใช้บ่อยๆและอยากจะลองแต่งประโยคอะไรบ้างโอเคบัวเริ่มเลยนะคะ Let's go. Yeah, in the meeting. โอเคการประชุม in the meeting. Alright. เรามาดูประโยคที่ใช้ในเชิงขัดจังหวะ interrupting interrupting โอเคใครอยากได้คลังคำศัพท์ใหม่ๆเราก็สามารถเอาไปใช้ได้เลยทันที นะคะฟังคำศัพท์ใหม่ๆ เอาไปใช้ได้เลยทันทีนะคะ interrupting ใครพูดตามครูโบกดหนึ่งมาค่ะใครพูดตามครูโบกดหนึ่งมาค่ะ interrupting โอเค สามารถเอาสมุดมาจดโน้ตได้เลยนะสำหรับความรู้ดีๆตรงนี้ แต่ถ้าใครไม่จุใจก็สามารถไปต่อกันในคอร์สที่ว่าภาษาอังกฤษสำหรับใช้ในที่ทำงานเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะคะ Alright. Excuse me for interrupting. พูดตามกดหนึ่งเลย Excuse me for interrupt ขอโทษที่แบบต้องขัดจังหวะนะคะ เป็นการเกริ่นนำเข้าไปเพื่อจะ lead นำประโยคที่เราอาจจะขอพูดแทรกในการเสนอไอเดียต่างๆในที่ประชุมอ่ะใครเคยเจอประโยคนี้แล้วถ้าใครเคยเจอพิมพ์เจอมาค่ะ Excuse me for interrupting แล้วก็ตามด้วยประโยคต่างๆที่เราจะสอบถามข้อมูลในที่ประชุมได้เลย May I ask แบบนี้ก็ได้ Excuse me for interrupting. May I ask you something? May I ask you something? อ่ะครูโบพูดเร็วๆแน่นอนอาจจะฟังไม่ค่อยรู้เรื่องใช่ไหมถ้าครูโบไปทีละคำ May I ask you something? May I ask something? เห็นไหม คนที่จะฝึกและจะเก่งภาษาอังกฤษไปด้วยกันได้ เพราะฉะนั้นคุณต้องฟังมากพอ 2 คุณต้องพูดมากพอ ไม่มีสภาพแวดล้อมให้ฝึก เราต้องฝึกกับตัวเองให้ได้นะคะ เพื่อไม่ให้เราพลาดโอกาสที่เราวางไว้ เช่นเราอยากจะมีรายได้เพิ่มหรือเราอยากจะขยายตลาดไปต่างประเทศ อยากจะมีลูกค้าต่างชาติที่เพิ่มมากขึ้น ใครอยากจะกรุบกรุบขนมตรงนี้ก็เข้ามาคลาสนี้ได้เลยนะคะภาษาอังกฤษสำหรับใช้ในที่ทำงานไปพูดตามครูโบกันอีกรอบนึงนะคะ Excuse me for interrupting. Excuse me for interrupting. แล้วตามด้วยเรื่องที่เราอยากจะพูดคุยในการประชุม การพูดคุย conversation นั้นๆได้เลยนะคะ เพราะว่าเนาะในการพูดคุยต่างๆ เราก็ไม่อยากให้มีใครมาทำลายบทสนทนาโดยที่สละและลมมากลางวงเลยเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเป็นภาษาอังกฤษใช้ในเชิงทางการ และเป็นแบบสุภาพที่เราจะใช้ได้ Excuse me for interrupting. นะ Alright, let's go. Next, if I may, I think เป็นการเสนอไอเดียเพิ่มเติมขึ้นมาเหมือนกันเนาะ If I may, I think you should reduce this budget ก็ได้เหมือนกัน ตามด้วยประโยคต่างๆ ที่เราอยากจะใช้เสนอในที่ประชุมได้ If I may, I think You should reduce the budget. Reduce แปลว่าลดลงนะครูโบเคยทำคอนเทนต์ประมาณนี้ให้เพื่อนๆอยู่แล้ว Reduce the budget อยากจะบอกว่าอันเนี้ยถ้าใครได้เข้ามา follow ตามกันเลยก็จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่เอาไปใช้ในที่ทำงานได้เลย Alright. Giving opinions พูดตามกฎหนึ่งนะคะ วันนี้จะเป็นภาษาอังกฤษที่ดูยากขึ้นเพราะ session ที่หนึ่งที่เป็นเรื่องภาษาอังกฤษแบบง่ายๆเราไปกันแล้วนะ อันนี้อยู่ในส่วนของอีกอันหนึ่งที่ไปใช้ในออฟฟิศหรือในที่ทำงานนะคะได้ทุกเลเวลเลย Giving opinion opinion แปลว่าอะไรคะทุกคน opinion นะคะ opinion เป็นการแสดงความคิดเห็นเป็นเกี่ยวกับความคิดเห็นต่างๆ opinion ออกเสียงตามกฎหนึ่งหรือพิมพ์คำว่า opinion มาได้เลยในวันนี้ สองในวันนี้จะเป็นภาษาอังกฤษที่เป็นทางการมากยิ่งขึ้นอย่างที่บอกใครตั้งใจเรียน รับรองว่าได้เสริมคลังคำศัพท์ที่เป็นทางการเพิ่มขึ้นไปได้เลย เป็นประโยชน์มากๆแก่การใช้ในชีวิตประจำวันในเชิงแต่ถ้าใครกลัวก็ไปดูคอร์สเริ่มจากศูนย์ได้เลยนะคะ โอเค Next. In my opinion ตามครูโบกด10ล้านมาเลยIn my opinion อยากจะบอกว่าตอนครูโบเรียนโทที่ออสเตรเลียครูโบจะใช้โครงสร้างประโยคแบบนี้ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ In my opinion, I think แล้วเสริมด้วย I think ก็ได้ In my opinion, I think you should go to school อย่างนี้ก็ได้ Or in my opinion, you need to improve your English In my opinion แล้วตามด้วยสิ่งที่เราอยากจะแสดงความคิดเห็นได้เลยนะ โอเค จะใช้เป็น I think ก็ได้อ่ะใครทันพิมพ์ I think มาได้เลยหัวข้อวันนี้อาจจะดูยากนิดนึงแต่เอาไปใช้ได้เลย เพราะว่ามีหลังบ้านทักมาถามค่อนข้างเยอะเลย อยากจะนำความรู้ตรงนี้ออกมาให้เพื่อนๆได้กล้าใช้ภาษาอังกฤษไปด้วยกัน เราจะได้ก้าวข้ามผ่านความกลัวไปด้วยกันเนาะ ใครเข้ามาดูย้อนหลังหรือดูในตอนนี้ก็พิมพ์มาให้กำลังใจครูได้เลยนะคะสำหรับใครที่เห็นว่าเป็นประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ออกไป แชร์เป็นค่าหน่วยกิตได้เลยนะคะเนื้อหาตรงนี้เอาไปใช้ In my opinion, in my opinion เห็นปะมันจะช้าๆสั้นๆแบบนี้กระชับแบบนี้ In my opinion, I think you should improve พัฒนา your English speaking การพูดภาษาอังกฤษของคุณได้ด้วยเหมือนกันนะคะ Alright In my opinion ตามด้วย I think in my opinion ตามด้วย you should คุณควรจะ you should ใครทันพิมพ์เข้ามา You should I think in my opinion you should improve your English นะคะโอเค Next the way I see things แล้วก็ตามด้วยการแสดงความคิดเห็นของเราได้เลยชอบประโยคไหนใช้ประโยคนั้นชอบกดไลค์ใช้กดแชร์ได้เลยThe way I see things you should คุณควรที่จะเราก็เสนอไอเดียในที่ทำงานได้เลย เช่นอาจจะเกี่ยวกับการเพิ่มหรือลด budget หรือเกี่ยวกับการตลาดการขายต่างๆได้เลยนะคะ Alright next asking for opinion asking for opinion ใครพูดตามกดหนึ่งนะคะวันนี้ topic ยากขึ้นนิดนึงแต่โบเชื่อว่าลูกเพจโบเก่งทุกคนแน่นอน Asking for opinion เป็นการขอความคิดเห็นนะขอไอเดียต่างๆจากเพื่อนในที่ประชุมนะ How do you feel about พูดตามกดหนึ่งมาได้เลย แต่ถ้าใครอยากเก่งกว่านั้นพิมพ์เต็มมาทั้งประโยคได้เลยค่ะ How do you feel about How do you feel about ตามด้วยเรื่องราวที่เราอยากจะขอการแสดงความคิดเห็น เช่น How do you feel about this project พูดตามกดหนึ่งมารัวๆๆแล้วกดแชร์ออกไปโอเค How do you feel about this project โอเค that's cool Next ใครได้บ้างขอ How do you feel about มาคนละ5ประโยคมาเลยรัวๆเช่น How do you feel about this ice cream ใช้ในประโยคทั่วไปก็ได้เหมือนกันใช้ในประโยคแบบคุยกับแฟน tomorrow แบบเนี้ยในวันพรุ่งนี้ในวัน Valentine ก็ได้ Valentine ได้หมดเลย How do you feel about this trip on Valentine ได้เหมือนกัน How do you feel มันเป็นการถามถึงความรู้สึก คุณรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับ about คือเกี่ยวกับสิ่งนั้นๆเพื่อนๆพิมพ์คำว่า How do you feel about มาตามด้วยเรื่องราวต่างๆ ถ้าอยากเก่งครูบอกเลยว่าต้องฝึกบ่อยๆฝึกพูดบ่อยๆนะเรามีทั้งสนุกสนานแล้วเราก็มีทั้งทางการมาผสมผสานให้เพื่อนๆได้รู้ได้เช่นถามบอสถามเพื่อนร่วมงานเราก็ใช้ได้นะคะเราจะเก่งแบบไม่มีข้ออ้าง How do you feel about My hair อันนี้คือเรื่องทั่วไปแล้วเราเอาต่อด้วยเรื่องทั่วไปก็ได้เหมือนกัน How do you feel about this price? ราคาของมันเป็นยังไงแบบนี้ได้คุณรู้สึกยังไงกับราคาที่เราตั้งตรงนี้นะโอเค How do you feel about the price? คุณรู้สึกยังไงกับราคานี้ โอเค Next, commenting on opinion. Comment on opinion. การชื่นชมคือการคอมเมนต์ต่างๆนะคะโอเค commenting on opinion. Opinion. Alright, good point. ชื่นชม good point พูดตามครูบอก good point พิมพ์ good point มาเลยหรือกดหนึ่งมาก็ได้ good point เยี่ยมเลย เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยสมมติเขาเสนอไอเดียเหล่านั้นมาแล้วแบบเอ้ยมันโอเคนะมันเยี่ยมเลยฝรั่งเองเขาก็จะชอบ express แบบว่า express the feeling เหมือนกันแบบว่าใส่แสดงความคิดเห็นแสดงอารมณ์ออกไป good point, great แบบเนี้ยได้ awesome เล่นได้ได้หมดเลย เล่นใหญ่ได้หมดเลยนะคะ Alright, next, I get your point. I get your point. ฟังนะกดสองมานะ I get your point. อย่างที่บอกว่ามูลค่าวันนี้คือคุ้มค่ามากๆในการที่เพื่อนๆจะมาฝึกภาษาอังกฤษในที่ประชุมไปด้วยกันนะโอเค1 ล้านคนตรงนี้ไปเลยโอเค Agreeing, agreeing คือการเห็นด้วย agreeing คือการเห็นด้วยโอเคแสดงความเห็นด้วย agreeing. I have to agree สมมุติว่าไม่ใส่ชื่อเพื่อนร่วมงาน เราก็ใส่แบบนี้ได้ว่า I have to agree with you พิมพ์เต็มประโยคมาเลยค่ะ พิมพ์ตามตรงนี้ได้เลยนะคะโอเค I have to agree with you. I have to agree with ครูโบ แบบนี้ตามด้วยชื่อได้เลย เป็นการแสดงความเห็นด้วยฉันเห็นด้วยกับคุณนะพิมพ์มาเต็มประโยคมากดหนึ่งมารัวๆค่ะ ให้ครูโบได้รู้ว่าเพื่อนได้ฝึกไปพร้อมๆกันสำหรับใครที่สนใจคอร์ส I have to agree with you. I have to agree with you. I have to agree with Kubo that you present this project about this price. เราก็ใส่ไปได้เลยว่าเออเรากำลังพูดถึงเรื่องอะไรเห็นด้วยเกี่ยวกับเรื่องอะไรที่เพื่อนๆได้present กัน เวลาที่เพื่อนๆมีปัญหาตรงที่ว่าฉันหยิบจับวางประโยคไม่ถูกเลยอันนี้เป็นเรื่องของคลังคำศัพท์และว่าเป็นเรื่อง คลังคำศัพท์ที่เราไม่รู้เพราะฉะนั้นในทุกๆวันนะครูจะเอาคลังคำศัพท์มาเติมให้เพื่อนๆเพื่อนๆว่าดี อ่ะถ้าดีพิมพ์ว่าดีอ่ะวันนี้วันที่ 13 ใช่ไหม 13th of February. So tomorrow, what is your plan for tomorrow? พรุ่งนี้คุณ plan เออ What is your plan for tomorrow? Alright. อ่ะ อันใช้ได้เลยเหมือนกันใช้ในประโยคทั่วไปได้ด้วยนะคะใช้แทน yes ได้อันนี้เป็นการแสดงความเห็นด้วยเนาะ exactly พูดตามกดรัวๆหรือพิมพ์เป็นคำ exactly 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 Alright. Disagreeing with other opinions. Disagreeing with other opinions เป็นการไม่เห็นด้วยเราจะพูดว่าอย่างไร Up to a point, I agree with you, but พอมี but เป็นการแสดง แต่ up to a point, I agree with you, but I think แล้วก็ตามด้วย point ที่เราอยากจะพูดถึง but I think you should ก็ใส่การเสนอไปได้เลย but I think you should review your budget อาจจะต้องลด budget ติดลบลงมา ใส่ but แล้วใส่คำว่า I think เป็นการแสดงความคิดเห็น วันนี้คือแบบค่ามากเวอร์ Alright. Advising and suggesting. Advice คือการให้คำแนะนำสองคำนี้เป็น synonym เอาไป เป็นการให้ โอเคเวลาเราอยากจะแนะนำใคร We should พวกเราควรจะ แต่ถ้าเป็นเราคนเดียวเราก็ใช้ว่า I ฉันควรจะ แต่ถ้าเป็นการเสนอแนะคนอื่น You improve your English คุณควรที่จะ พัฒนา You improve your English แบบ ได้อยู่ เพื่อนๆเห็นว่าเป็นประโยชน์ไหมคะถ้าเป็นประโยชน์กดหนึ่งนะคะ You like this content? เพื่อนๆชอบไหมมันจะดูยากนิดนึงแต่คิดว่าเอาไปใช้ได้ค่ะอีกหนึ่งตัวอย่างในเรื่องของการแนะนำนะคะเพื่อนๆเอาไปใช้ได้เลยทั้งในบทสนทนาในชีวิตประจำวันและในเนื้องานก็คือ I suggest เช่น I suggest you to reduce the budget. I reduce, sorry, I suggest you to reduce the size of it, the size of it. I suggest แล้วตามด้วย you ได้เลย I suggest you to แล้วก็ตามด้วยสิ่งที่เราอยากจะแนะนำเช่น I suggest you to increase the quantity. Quantity ก็จะแปลว่าปริมาณ เสียงไม่ค่อยได้ยินเหรอคะหรอ เมื่อกี้รอบเมื่อกี้ test ไมค์ไปแล้วนะโอเคพี่เพิร์นเพิ่มเสียงหรือยัง Did I Hi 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 ได้ยินชัดไหมคะเพื่อนๆได้ยินชัด เออทำไมมันแหว่งเสียงอะ สักครู่นะคะ เหรอ เอา <laughs> โอเคไลฟ์ไปนานมากแล้วนะจะเลิกอยู่แล้วนะทุกคน โอเค อ่ะ ขอบคุณค่ะเฟิร์นขอบคุณค่ะเสียงมันอาจจะไม่ค่อยถูกเนาะ อ่าโอเคได้ค่ะ Hello, can you hear me? น่าจะต้องเริ่มไลฟ์ใหม่เลยหรือเปล่า เพราะว่าเสียงมันไม่ได้ยินใช่ปะอ่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวครูโบจะมาอีกรอบหนึ่งนะ เดี๋ยวครูโบจะมาอีกรอบหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะเริ่มใหม่ให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเคได้ค่ะ โอเค